เรื่องของเราก็คุยกันรู้เรื่องแล้วไม่ใช่หรอ ว่ามันเปิดตัวไม่ได้ นั่นก็แฟนคลับ เขาเข้ามาคุยด้วยอ่ะ จะให้เจนเดินหนีเขาเหรอวะ
ไอ้นั่นน่ะมันสนิทมากเกินกว่าคำว่าแฟนคลับในเจน
ใครอีกอ่ะ
ก็ไอ้กล้องไง
โอ๊ย ชินคิดอะไรเนี่ย คิดได้ยังไง ก้องอีสแตมมันคบกันอยู่ มันเป็นไปไม่ได้
ก็มันเป็นไปแล้วไงเจนชินไม่ได้โง่นะ
พอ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  บอกว่าไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร ทำไมชินถึงคิดต่ำๆแบบนี้ คิดกับเจนได้ยังไงอ่ะ อ๋อ นี่อย่าบอกนะ ว่าชินใช่ไหม เป็นคนที่ปล่อยข่าวเจนกับก้อง ชินต้องการอะไรวะ แค่เจนกับแตมอ่ะ คนเขาก็จับดราม่าเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้ว และเนี่ย ต้องไปขึ้นคอนเสิร์ตสงกรานต์ ที่งานอบตโตเกียวสามัคคีอีก ไม่อยากจะนึกภาพเลย แฟนคลับแม่งซัดกันเละแน่ เป็นเพราะชินคนเดียวอ่ะ แม่งเซ็งว่ะ
ชินไม่ดีเองแหละ งั้นชินขอไปตามทางของชินนะ
เออ ไปเลย ถ้าอยากจะไปก็ไปเลย ไปแล้วไม่ต้องกลับมา ไม่ต้องกลับมาง้อ ไม่ต้องกลับมาขอคืนดีอีกนะ กูก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่ามึงไม่มีกูอ่ะ มึงจะอยู่รอดไหม อ้าว ชอปเปอร์ คิดถึงจังเลยอ่ะ มาได้ไงเนี่ย ไปกินเหล้ากันเถอะ
จะกินแค่เหล้าอย่างเดียวมั้ง
แล้วจะทำอะไรอ่ะ
ก็ทำเหมือนที่เราเคยทำกันไง
ทำอะไรหรอ ก็ดีเหมือนกันนะ ตอนเนี้ย ไม่มีผัวแล้ว งั้นเราไปจัดกันเถอะ
ก้องแม่งโคตรเหี้ยเลยว่ะ ก้องทำแบบนี้กับแตมได้ไงวะ
อีหยังอีก มันคือหลายอย่างหลายแนวให้ยัง ก็บอกหลายเทื่อแล้ว มันบ่มีหยังเกินเลยนอกจากคำว่าหมู่ดอก แต่มันก็ฮู้ดี ก้องกับจินนี่ก็เคยเป็นหมู่กันมาแหม
หรอ นึกว่าเคยได้กันแล้ว
บ่ดีๆแล้วแต่
อยากให้คนอื่นพูดดีด้วย ก็ทำสันดานตัวเองดีๆสิ
เฮ้ยบ่เว้าดอกเรื่องนี้ เรื่องแต่สิคิดโลดซั่น ฮู้
เออ นี่ก็จะไปขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว งานสงกรานต์ของอบตโตเกียวสามัคคีของนายกบิ๊กเนี่ย ไปไหนก็ไปไปไม่อยากเห็นหน้า งานเขาจะเสีย
เออ แล้วแต่โลดซั่นน่ะ คือจังซั่นก็คือจังซั่นซะ แล้วแต่โลด
ไงก้อง
เอ้าเจนนี่
ปรึกษาอะไรกันอยู่หรอ
อืมไม่มีอะไรหรอกครับ พอดีกล้องจะไปแล้ว เดี๋ยวกล้องไปเจอที่หน้าเวทีนะครับผม
โอเค บ๊ายบาย เบบี
ทุเลศ
อะไรนะ ได้ยินไม่ชัด
อีทุเลศ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ว่าแต่จะรีบไปไหนหรอ ไม่อยู่คุยกันหน่อยอะ
แล้วมีอะไรต้องคุยกับคนแบบเธอ
อ๋อเหรอ งั้นวันเนี้ยแต้มขึ้นเวทีก่อน กูช่วยโชว์ให้มันดีๆแล้วกันนะ อย่าให้คนที่มาทีหลัง ต้องมาแบกโชว์ เฮ้ย อะไร อะไรวะ มึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอหืม
เอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ฝาก
ตอนนี้งานสงกรานต์นะครับอบตโตเกียวสามัคคีก็เริ่มแล้วครับ
โง่
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของลำดับพิธีการนะครับ วันนี้ท่าน